เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งช่วงของรายการ Race Show นะฮะ เดินทางยามเช้ากันเมื่อกี้เอ่อผมพาคุณผู้ชมไปเอ่อดูถึงเรื่องนวัตกรรมการทำ interior ภายในนะฮะ จาก Color Glow แล้วนะครับ ในช่วงนี้ Outlooking นะฮะ ในการเอ่อทำรถให้ดูดีขึ้นนะฮะ ในช่วงนี้จะทำรถให้ดีจะทำยังไงใช้ร้านใกล้เคียงเราเนี่ยนะครับ ภายใน สวยกิ๊บแล้วดูสิฮะ ลื่นแบบดูดีมากด้วยโปรแกรมของ Edge Stop นะครับ ของทางคุณต่อ Color Glow Thailand นะ ต่อไปครับผมเบื่อสีล้อสีดำที่ผมพ่นด้วยสีสเปรย์ทั่วไปเนี่ยนะครับ มันทำให้ไม่ติดกับอลูมิเนียมดี หรือคุณผู้ชมเนี่ยมีพื้นผิวอลูมิเนียมใช่ป่ะ อยากจะเคลือบ แบบพ่นเองอ่ะใช้ใช้สเปรย์กระป๋องถูกๆพ่นเนี่ย มันก็จะอยู่แบบไม่คงทน ทีนี้ผมเลยอยากเปลี่ยนสีล้อเนี่ย เป็นสีที่กำลังอินเทรนด์ตอนนี้ก็คือสีอลูมิเนียมด้าน ก็คือเราจะใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี นะฮะ และเครื่องพ่นทรายเนี่ย ยิงทรายเข้าไป ขัดสีด้วย ทรายเหล็กนะฮะทำให้สีเดิมหลุดไปหมดจนเป็นสีผิวเนื้ออลูมิเนียม แล้วก็จับเคลือบแลกเกอร์เลยนะฮะ แล้วก็ใส่เลยทำเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงโดยร้านพรหมนิมิต วันนี้นะฮะ ผมขออนุญาตพาไปร้านพรหมนิมิตนะฮะ ด้วยเจ้าไอซ์แปดคันนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวดูซิว่าขั้นตอนการทำจากพรหมนิมิตเป็นอย่างไรเดินทางสักครู่ก็จะถึงแล้วครับ ถึงแล้วผู้ชมครับร้านพรหมนิมิตของเรานะครับ เช้านี้ก็มีเขาเรียกว่ารถมารอรับบริการเยอะมากนะครับ ดูสิฮะ มีรถส่งล้อนะฮะที่ไปซ่อมส่งยาง สามสี่คันนะฮะที่พร้อมวิ่งรอบกรุงเทพปริมณฑลนะครับ รวมถึงต่างจังหวัดก็สามารถส่งขนส่งได้นี่มาแบบไม่บอกเจ้าของร้านนะดูซิว่าการบริการและการทำงานเป็นอย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ อย่างนี้ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าผมจะเปลี่ยนสีนะฮะเนื่องจากสีดำผมเบื่อมากแล้วผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีอลูมิเนียมนะฮะวิธีการทำยังไงแล้วจะมาสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันทีนี้นี่คือสีดำที่ผมทำเองนะฮะ ก็จะเห็นนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีลอกเวลาใส่ยางนะครับก็จะเป็นสีแดงเห็นนะอันนี้พ่นเอง ดี ไอ วาย เองนะครับก็คือใช้สีสเปรย์กระป๋องเนี่ยพ่นทับสองสามชั้นนะครับ น็อตล้อเป็นแบบเดิม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นน็อตล้อเรของแท้ไปนะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวจะอยู่ในขั้นตอนของการเอาไปทำนะฮะเราจะตามเจาะติดด้วยกันนะครับว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยสี่ล้อจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ นะคุณผู้ชมครับนี่คือน็อตล้อเร นะฮะ ที่ทางพรหมนิมิตเนี่ยจัดขายเพียงแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นได้ราคาพิเศษกับรายการเรานะครับวันนี้จะเปลี่ยนใส่เจ้า อาร์ เอ็กซ์ แปด ด้วยผู้ชมครับนี่คือเครื่องในการยิงทรายนะฮะที่วันนี้เราจะได้ใช้งานกันโดยการเปลี่ยนล้อสีดำ อาร์ เอ็กซ์ แปด เมื่อกี้ให้เป็นสีอลูมิเนียมนะครับโดยการยิงทรายและเป็นสีเนื้ออลูมิเนียมแท้ๆของล้อของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดินไปเดินมาวันนี้ตั้งใจไม่เจอเจ้าของร้านแต่ก็เจอจนได้สวัสดีพี่โต้งนะครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
นะฮะ ก็วันนี้เนี่ยเรามาแบบ handy เซลฟี่ นี่ครับคุณผู้ชมล้อที่ลอกสีนะฮะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วสีดำตอนนี้ลอกออกมาเป็นแบบนี้นะครับเมื่อกี้เช็คโค้ดเช็คดุ้งคือดุ้งหมดเลยสี่ล้อ
อืมฝีมือใครเนาะ
นะฮะเพราะว่าตกหลุมหรืออะไรเงี้ยผมว่าผมว่าขับแบบปลอดภัยนะครับเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับการลอกสีออกมาเป็นแบบนี้นะครับถึงเนื้ออลูมิเนียมเลยแต่ว่าใช้การยิงทรายที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสามารถเนรมิต ด้วยการยิงทรายให้เป็นสีของมันเนี่ยภายใน สามถึงห้า นาทีเท่านั้นคุณผู้ชมครับอย่างที่สัญญากันไปนะฮะเมื่อกี้ได้เห็นแล้วตอนนี้นะฮะนี่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ พี่โต้งเราจับได้เลยป่ะ
จับได้ลูบได้
ครับก็เดี๋ยวดูดีกว่าฮะเคลือบแลกเกอร์และการติดตั้งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันครับ หลังจากขึ้นไปเคลือบเรียบร้อยคุณผู้ชมครับก็จะเนี้ยบแบบนี้ นะฮะ เอ จะเตรียมตัวใส่ยางนั่นเองนะครับ ผมบอกคุณผู้ชมแล้วนะฮะไม่เกินสองชั่วโมงนะครับก็จะได้รถที่เนี้ยบแบบนี้ ล้อที่เปลี่ยนสีนะฮะเลยเป็นสีอลูมิเนียมแท้ๆในการยิงทรายและก็เคลือบด้านครับเพื่อความคงทนและไม่ขึ้นขี้กลากของอลูมิเนียมครับ ดูนะฮะทำการรองเพื่อกันหน้าและผิวสัมผัสเป็นรอยนั่นเองครับ ใส่ยางอย่างมาตรฐานนะครับ ป้องกันล้อเป็นรอยด้วย นะฮะ บางที่ที่แบบไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยก็จะใส่ด้านหน้านะครับแล้วก็ไม่มีที่รองทำให้เกิดแบบล้อทำมาดีๆเนี่ยก็จะทำให้เกิด อาการ แล้วก็หน้าสัมผัสของล้อเนี่ยสีกับเหล็กที่ใส่ยางนะครับ จับกดน้ำนะฮะเพื่อเช็ค การรั่วนะครับ ดูว่ามีลมซึมไหม ส่วนอีกสองล้อก็ลงมาเรียบร้อยนะฮะจากด้านการทำสีเคลือบแลกเกอร์ด้านบน นะครับแล้วก็จะใช้กรรมวิธีเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า finishing เสร็จเป็นอย่างไร ติดตามนะฮะรับรองว่าสวยถูกใจและแปลกแหวกแนวแน่นอนกับสีอลูมิเนียมนะฮะโดยการเขาเรียกว่า brush หรือว่าการยิงทรายของทางพรหมนิมิตครับ ผู้ชมครับวันนี้เรียกว่าได้ความรู้เยอะกับทางพรหมนิมิตนะฮะมีอะไรโทรหาพี่ชายของเราได้หรือคุณโต้งนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม สาม สามนะครับอยู่ถนนพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงที่วงเวียนยี่สิบสองเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมครับวันนี้เรียกว่าได้ทั้งหล่อทั้งเนี้ยบกับรถ อาร์ เอ็กซ์ แปด ของเรานะฮะสีอลูมิเนียมซึ่งผมมาทำเนี่ยเพราะว่าอยากจะปลุกกระแสนะฮะทำสีมันเสื่อมละสีทองไหมสีนู่นสีนี่ผมเลยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นสีแปลกๆด้วยงานดิบๆเนี่ยแหละรับรองว่าสะใจและอยู่แบบคงทนนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยด้านหลังผมเนี่ยวันนี้เปิดรายการดูไฮโซมากกับ Lamborghini นี่เป็นหนึ่งคันก็คือในรอบที่แล้วเป็น Lamborghini สีเขียวกาลาดอนะครับกาลาโดแล้วก็รอบรอบก่อนหน้านี้ก็เป็น Ferrari และนี่คือรอบสุดท้ายก็คืออีกหนึ่ง Lamborghini ก็คือเป็น Spyder ตัวเปิดประทุนก็คือจริงๆแล้วก็คืออาจจะเรียกว่า ห้าสองศูนย์ขีดสี่ ก็คือเป็นเครื่องเอ่อขนาด ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้า แล้วก็ทับสี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อเอ่อนะครับนี่คือเป็น Lamborghini ที่อย่างที่บอกว่า อีกหนึ่งคันซึ่งทางทีมงานของเราก็ซื้อมาเพื่อ ไม่ใช่บอกว่าเพื่อทดสอบนะครับเพื่อสนองกิเลสตัวเองและแน่นอนเดี๋ยวจะเก็บตกเก็บฝากว่ารถคันนี้ ทำอะไรได้บ้างเร็วแค่ไหนดีแค่ไหน นะครับแน่นอนครับกับรายการ Race Show เรามีสิ่งของสิ่งละอันพละน้อยมาแล้วก็เปิดตัวใหม่นะครับกับ Race Waxy หรือ Hard Wax ของเรานะครับเข้าไปชมกันว่ามันดียังไงมันสะอาดแค่ไหนมันเงาแค่ไหนนะครับแล้วเร็วๆนี้ผมกับคุณบีม ศรัณยูจะทำการทดสอบเต็มรูปแบบนะครับกับ Race Shampoo นะครับตอนนี้ก็คือจะมีพริตตี้มาล้างรถโชว์กันเลยว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนและเงาแค่ไหนในช่วงของรายการ Race Show ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องดีๆมันๆของชาว racing ครับสวัสดีครับ